สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะนโรด
สวัสดีคร
มาพอักันอีกแล้วนะคะ
บ
กับคอกแพะนโรดนะคะวันนี้นะคะ สมศรีพามาเบิงพัฒนาการของการเลี้ยงแพะของนโรดนะคะ
เข้าปีที่สอง
ปีที่สองเนาะจากแพะกี่ตัวนโรด
หกตัว
หกตัว ตอนนี้มีกี่ตัวแล้ว
สามสิบแปดตัว
สามสิบแปดตัว เป็นยังไงนโรดอ่าในเรื่องของอาหาร
อาหารก็หาได้ตามธรรมชาติ
อืม
ยังไม่ได้เน้นอาหารข้น
อืม
หญ้ากระถินเป็นหลัก
ของนโรดนี่แพะแพะสิเป็นแพะสายพันธุ์ใดคะนโรด
เป็นแพะพื้นบ้านซะส่วนใหญ่
คือ อืม
ยังไม่ได้พัฒนาสายพันธุ์เป็นเลือดสูง
อืม
สายช่างกิโล
ขายช่างกิโล
ครับ
เดี๋ยวข่าวว่าบ้านเฮาก็สั่งกิโลนักกันอยู่เนาะ
ครับ
ราคาดีนะคะ
ราคาพอได้อยู่
อืมนโรดว่า อ่า เป็นหยังนโรดถึงเลือกที่สิเลี้ยงพันธุ์บางเพราะว่าบางคนเนี่ย กับมือใหม่ที่เริ่มสิเลี้ยงแพะเนาะเขามักสิเลี้ยงแบบมาถึงปั๊บลูกผสมบอเลือดสูงมาเลย ราคาแรงๆนะคะนโรดคิดว่ามันเป็นจั่งใด
เรากลัวเราเลี้ยงแล้วกลัวขายไม่ได้สู้ฟาร์มใหญ่เขายังไม่ได้
กัน
เราก็ต้องเลี้ยงขายกิโลไปก่อน
อืม
ดูตลาดก่อนครับ ว่ากลัวสู้เขาไม่ได้
อืม
ค่อยๆลองดูก่อน ค่อยขยับทีละนิด อย่างนี้ซื้อง่ายขายคล่อง เรียกปั๊บมาดูเลย
ตอนนี้ก็คือยังบ่ทันได้กินอิหยังเนาะ
ยังเลย
ยังเนาะอืม
ยังกระจองงอแงกันอยู่นี่
อ่าอันนี้ก็สิเป็น ไอ้คอกเนาะคอกเก่าเนาะนโรดเนาะ
ครับ
อันนี้สิเป็นคอกเก่าของนโรดนะคะ มีปัญหาเรื่องขี้เรื่องหยังบ่นโรด
ไม่มีไม่มีไม่มี
อืมเพราะว่าบางคนอย่างอ่ามันอยู่อับๆจั่งซี้มันมันสิเป็นหยังบ่จั่งซี้นะ
เรื่อง โรคก็ไม่เท่าไหร่ ก็ดูแลกันอยู่ก็
เก็บกวาดบ่อย
เจ็บกวาดบ่อย
อืม
ก็ยังไม่เจ็บไม่ป่วย
เลี้ยงมาปีหนึ่งยังบ่มีตายเนาะ
ยังยัง
ยังบ่มีตายนะคะ แต่แพะเพิ่มขึ้นนะคะ
ยังครับ ยังอุดมสมบูรณ์กันดีอยู่
อันนี้
โรคภัยยังไม่ค่อยมาเยือนเท่าไหร่
โรคภัยยังว่ามาว่า อากาศบ้านนาโรดค่อนค่อนข้างจะปลอดโปร่งนะคะท่านผู้ชม
คอกก็ยังไม่เรียบร้อย
หม้องนี้สิเป็นคอกแรกเนาะนาโรดเนาะที่เฮ็ดที่เฮ็ดไว้นะคะไปเดี๋ยวข่าวว่ามีคอกที่สองเดี๋ยวไปเบิ่งคอกที่สองของนาโรดนะคะเพราะว่าเพิ่นแบ่งคอกออกเป็นสองสองคอกนะคะ
ครับ
อาหารนี่สิเป็นกฐินบ่นาโรด
กระถินกระหญ้า
ก็หญ้า
มีหญ้าหวานมั่ง
อืม
หญ้าธรรมชาติมั่ง
พุ่นเดไปพุ่นแล้วเด้น่ะ
โน่นอีกกลุ่มหนึ่งลงทุ่งแล้วโน่น
เอาคือจังฮักแพบ่ทอกัน คือจังมีโตไปทงหน้านำ
โอ้ยพวกรอดได้
อันนี้สิเป็นคอก
นั่นแหละเอานอนห้องนั่น
ไปเลี้ยงน้ำทั้งบ้าน
อันนี้นำเข้ามาใหม่
เอาไปกินนมกินหยัง เออ
แพะทำนะคะท่านผู้ชมแพะทำ
แค่ถาม
แพะทำนี่สิเป็นคอก
แม่มันบ่สนใจแม่มัน้บ่ให้กิน
โอ ยนี่หน่อยนึงตัวนี้สองตัวนี้บอกเขาก็สนใจ
อืม
และอีกตัวนึงอยู่ไสและอีกตัวเขาสนใจเนี่ย
พูดลูกมันมันไม่ลูกอีกเออลูกตัวใหญ่หรอก
นี่เนาะอันนี้สิเป็นคอกที่สองที่เฮ็ดเฮ็ดแบบประหยัดนะคะท่านผู้ชม
ครับ
มันเป็นหูแต่ลูกมัน
ง่ายๆก่อน
เป็นตัวน้อย
เอาเป็นว่ามันนอนที่สูง
บ่เอาตัวน้อยแต่ที่ตัวมันนี่
แพะจะนอนที่สูงนะคะ
ออกมาแม่ทิ้ง
ออกได้จักมือแล้วนี่
มือนี้มือที่สาม
เดี๋ยวค่อยขยับขยายใหม่
อืม
เอาคอกควายไปเป็นคอกแพะก่อนตอนนี้
เอาไปเอาไปเลี้ยงทั้งบ้านกินนม
เออ ตัวผู้ทั้งคู่บ่
ตัวผู้ตัวผู้
แต่ว่าไหมนอนเพิ่นก็ราคาแพงเนาะ
ตาเลี้ยงสาบนั่นนะ
แค่ไอ้นั่นตัวนี้
ท่านผู้ชมเบิ่งไหมนอนแพะเด้อ
ไปลุกขึ้นดีๆ
หนูหนูหนูล่ะเสียดายไหมนอนแพะไหมมีแต่ไหมงามๆมีแต่ไหมแบบว่าเฮ็ดโซฟางามๆดีๆเลยว่ะ
มีแต่ใหม่งาม
น่าไปดู อันนั้นไม้มะค่าดิน่ะ
ไม่ดูทั้งนั้น ไหนไหมมาขา
น่ะ
นอนสบายเนาะ
ๆเอามาให้แพะนอน
เออ
เอ
สำบายเลย
อกสิอยู่จังซี่เนาะ
เอาว่างไว้ก่อน
อืม
ทำไอ้แพะบ้านๆมันจะเลี้ยงง่ายครับ นอนตรงไหนก็นอนได้
อืมทำเป็นแพะสายสายพื้นเมืองพื้นบ้านม้
หิวอีกแล้ว โอ ย
ครับ
โนโรน
กินหิวนมเลยนั่นดูด
อืมนี่
เออเดี๋ยวต้อง
แล้วนั่น
นะคะท่านผู้ชม
เนี่ยเดี๋ยวต้องจับแม่มัน
นั่น
เพิ่นสิเน้นเป็นแพะ
ให้
ค้างเก่งแล้ว
พื้นบ้านนะคะ เพราะว่าเลี้ยงง่ายนะคะ
โรคก็ไม่ค่อยมี
อืมหิวนมแม่แล้ว หิวนมแม่แล้ว
อะไรเนี่ยแข็งแรงนะเนี่ยรู้ไหม
เลี้ยงก็ง่าย ขายก็คล่อง
อืม
น่ะ
เขาหิวนมแม่ด้วยนะ
หิว
บ่แม่นสิได้ไปป้อนอีกบ่
กินแล้ว กินแล้วเอาลงมาข้างล่าง แต่แม่มันยังไม่จับให้เลยน่ะ
อืม อืม
นี่แม่มันเนี่ย
อันนี้นมๆบ่เรา
วัยรุ่นสาวเตรียมทำพันธุ์
เล็กน้อยสุดนี้เป็นสุดที่สำหรับสีเฮ็ดพันธุ์เป็นพื้นบ้าน พื้นบ้านไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะ แพะพื้นบ้านมันกัดสิดีเนี่ยท่านผู้ชม เพราะว่าเรื่องโรคภัยนะแหมมันทนนั่นแหมใส่คำว่ามันทน เขาสิทน
โรคภัยก็บ่ค่อยมีว่าแต่กินหยังก็กินไปเบิด
แม่น อืมก็สั่งกิโลคือกันนะคะร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบก็ว่ากันไป จะเลือดสูงเลือดบ่สูงเลือด เป็นพันเป็นหมื่นกะ สุดท้ายถ้าประกวดบ่ได้กะ
ตัวนั้นที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ย
นี่ตัวใดนี่ตัวนี้แมันบ่ตัวหัวหล่นนี่แมันบ่
เออบ่หรือบ่เองโก
เออ
เลือกที่ดีขึ้นมาหน่อย
อืมพัดมันขึ้นมานะคะ โอ้ย ตัวอย่างขึ้นมาคือจังน่ารักแท้นั่นนะนั่นน่ะไอ้นาบากไอ้ตัวนี้ล่ะน่ะลายนะคะเป็นเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะท่านผู้ชม
นี่นะ
พันธุ์พื้นบ้านมันก็สีอันนี้แน่นอนเนาะโลดเนาะสีมันสีหลายสีโอ้สีสีหลายสี
ครับ ทั้งปียังพ่อซื้อได้อยู่แม่ลูก ลูกสามลูกสองหกเจ็ดพัน
อืม อืมมานำกันเนี่ยนะเออ
ลูกสองมั่งลูกสามมั่งซื้อมาตัวละหกเจ็ดเจ็ดพัน
อืม มาพอแม่แมันบ่
อืม
มาเป็นสุด
ขอดเรียบร้อย
ขอดเรียบร้อยแล้วหกพันเจ็ดพันมาเป็นสุด ก็ปล่อยเขากิน
บ่ได้ บ่ได้ซื้อแม่ทองซื้อแต่แม่เป็นลูกมาเลย
แม่มาพร้อมลูกนะคะ
ยกลูกมา
อืมเลี้ยงแพะ
เลี้ยงง่ายครับจะไอ้เฮาจะฝากไปเลี้ยงเลือดร้อยเลือดอันนี้ เพื่อมันลมหายใจจากนี่เสียดาย
อืม นี่ก็ยังชื่นใจอยู่เนาะ
เออ
ยังยังบ่มีตายนะคะ ปีหนึ่ง <laughs> ยังบ่มีตายนะคะ
ยังมีหลอดปลอดภัยอยู่
ปลอดภัยกันทุกตัวนะคะ กินแบบอยู่กินแบบธรรมชาติ นี่ก็สิเป็นในเรื่องแพะนะคะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งควายนะโรดเห็นว่ามีเด็กหน่อยออกไหมนะคะท่านผู้ชม
ครับ